ฮกเกี้ยนหัวหลิมพุ่งตัวเข้าหาเขายังรวดเร็วเหมือนจะตะครุบแต่ว่ามาในระยะต่ำแล้วรวบขาทั้งสองเขาไว้ บูบอนสีเหลืองซึ่งหมดไปประมาณ3 ใน 4ติดมือขวัญชัยขึ้นมาอย่างรวดเร็วก่อนจะล้มฟาดเขาเหวี่ยงผึงออกไปข้างหน้าขณะที่ทาเคดะเอามือล้วงในกระเป๋าจังหวะเดียวกันกับที่พุ่งปรี่เข้ามาอย่างเร็วไม่น่าเชื่อ เขาหยุดศัลยแพทย์วายร้ายนั้นได้ราวกับผีจับยัดไว้ส่วนหนึ่งส่วนใดของบูบอนขวดนั้นปะทะเข้าที่หน้าทาเคดะจนแว่นตาหลุดกระจุยกระจายไปแล้วขวัญชัยสุริยาก็ล้มฟาดลงกับพื้น มันไต่ขึ้นมาตามตัวเขาแต่เร็วกว่านั้นน้ำหนักก็ดีความชำนิชำนาญในชั้นเชิงการต่อสู้แบบนี้ก็ดีขวัญชัยสุริยาสำนึกได้ดีว่าเขาเสียเปรียบฝ่ายตรงกันข้ามทุกประตูแขนขาเขาอาจถูกหักเส้นสายต่างๆอาจถูกกดให้กลายเป็นอัมพาตไปเขาอยู่ล่างมันรวบตัวเขาไว้เกือบทั้งหมดน้ำหนักตัวนักมวยปล้ำวายร้ายหนักเหมือนหิน เท้าซ้ายขวัญชัยถีบฝาผนังอย่างสุดแรงเกิดพร้อมส่งกำลังส่วนหัวไหล่พลิกไปทางด้านขวาร่างที่อยู่ข้างบนเอ็นลู่ไปตามกำลังพลิกมือขวาหลุดจากการไต่เต้าของช่วงแขนซึ่งแข็งเหมือนปอกเหล็กกล้าจังหวะอันพอเหมาะก็คือร่างมหึมานั้นเอียงกระเทเล่ก่อนที่มือใดมือหนึ่งจะเอื้อมมาถึงต้นคอและส่วนที่ต่ำลงไปจะคว้าเส้นใดเส้นหนึ่งตามวิธีอันร้ายกาจของนักมวยปล้ำที่มีความรู้เรื่องเส้นสายดีเท่าหรือดีกว่าหมอนวดชั้นดีที่ใกล้เคียงกับความจริงก็คือก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนอัมพาตศอกขวาก็เหวี่ยงผึงไปสุดแรงเกิด เสียงของความแหลมของศอกและกำลังทั้งหมดที่ประเคนประดังเข้าให้ที่ซอกคอส่วนกกหูตามแนวขากรรไกรล่างร่างนั้นก็หลุดไปจากท่าที่กำลังได้เปรียบ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่อาจเชื่องช้าสำหรับการต่อสู้ของคนใจร้อนเขาถลันพรวดขึ้นหมอทาเคดะหลังหลุดออกไปเสียจากประตูแล้วนับว่าศัลยแพทย์วายร้ายคนนั้นตัดสินใจได้ถูกต้องที่จะไม่ร่วมมือกับคนของเขาที่กำลังยักแย่ยักยันลุกขึ้น ความบ้าเลือดนั้นพล่านไปหมดยังไม่มีอะไรยั้งได้แล้วขวัญชัยสุริยาก็ไม่ต่างอะไรกับเสือร้ายที่หิวโซตัวหนึ่งเพราะความบ้าเลือดหน้ามืดแบบนี้เองแน่แท้ที่เขาได้ส่งวายร้ายทั้งปวงสู่ยมโลก เขาขวางประตูหน้าอยู่หกเกี้ยนหัวริมพุ่งเข้ามาอกคอของเขาถูกเหนี่ยวก่อนที่เขาจะช่วยตัวเองหรือให้สัญชาตญาณของการต่อสู้บันดาลให้แก้ไขอะไรทันร่างเขาก็ถูกเหวี่ยงข้ามหัวปลิวไปจมอยู่บนที่นอน เสียงร้องคอกครอกของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ผิดเพี้ยนอะไรกับเสียงลิงใหญ่คำรามแล้วมันก็โจรตามเข้ามาเหมือนสายฟ้าเตียงทั้งเตียงโยกคลอนขวัญชัยสุริยาถูกกระชากออกจากเตียงแล้วฟาดลงกับพื้นอีกวาระหนึ่งร่างทั้งร่างเกือบแหลกละเอียดด้วยแรงเหวี่ยงหกเกี้ยนวายร้ายตัวนั้นถาโถมเข้ามาเหมือนปลิวสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นท่ามกลางความฉุกละหุกบันดาลให้เขากลิ้งตัวหลบไปเสียก่อนที่จะถูกขยี้ร่างนั้นจึงกระแทกโครมลงกับพื้นห้อง เขาพรวดพลาดลุกขึ้นเพราะความเร็วเท่านั้นที่จะช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังเป็นรองให้ตีเสมอหรือเกิดการเป็นต่อได้นักมวยปล้ำตัวร้ายลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันศึกระยะนี้จึงเป็นศึกห่างตัวแต่มันก็มิได้ห่างไปจากช่วงพเนินเหล็กทั้งขวาและซ้ายที่จะปล่อยออกไป หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในระยะที่ต้องประเคนกันด้วยเท้าซ้ายฉะนั้นลำขาทั้งลำจึงเหวี่ยงออกไปนักมวยปล้ำที่รู้เรื่องกับเท้าน้อยเกินไปก็สวาปามแข้งของคนที่เคยทำให้คนตายแล้วเตะเข้าเต็มเหนียวสภาพไม่ผิดนกที่ตายกลางอากาศหากแต่ปีกยังกลางรับลมร่อนผีผามไปไม่เป็นท่า ภาวะเป็นไปดังประการฉะนี้ฉะไหนต้องไปนึกถึงกฎเกณฑ์ของการต่อสู้ที่เรียกว่าความเป็นธรรมในเมื่อชีวิตหนึ่งกับอีกชีวิตหนึ่งมีค่าเท่ากันหรือมากกว่ากันและมันเป็นการต่อสู้ที่ต้องเอาชีวิตนั้นเป็นเดิมพัน ขวัญชัยสุริยารอทีอยู่เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งทรงตัวขึ้นครั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นก่อนจะให้ยักษ์หัวหลิมตั้งตัวเงื้อง่าขึ้นมาได้เขาก็พลันนึกสมัยที่ยังเป็นแบ็คฟุตบอลรุ่นใหญ่ที่อาละวาดในสนามอย่างน่าเกลียดคือเตะคนพร้อมลูกอันเป็นความประพฤติที่วงการกีฬาไม่ยอมรับว่าเป็นผู้มีความสามารถนอกจากเป็นไปด้วยฤทธิ์และเลือดบ้าขณะนี้เขากลับนำมันมาใช้ใหม่ปิวเข้าไปคางคือฟุตบอลแล้วขวาเขาก็เหวี่ยงเอาบอลลูกนี้เสียงมันดังแต่ดังเหมือนอะไรก็เปรียบไม่ได้นอกจากเป็นเสียงของคางกระทบเท้าร่างนั้นก็ฟุบลงกับพื้นเลือดทะลักทลายออกจากปากส่วนคางเบือนไปจากที่ที่มันควรจะอยู่หรือเหมือนคางของมนุษย์ทั้งหลายมือทั้งสองกลางเท้าทั้งสองกลางเสียงคลอกเบาลงทิ้งร่างอันใหญ่เทอะทะร่างนั้นสั่นระริกลงกับพื้นเสียงปืนระเบิดอยู่ข้างล่างหลายนัดเสียงฝีเท้าเสียงนกหวีดและแสงสว่างของไฟฉายกลาดไปทั่วบริเวณภายนอก ตำรวจในเครื่องแบบกางเกงขาสั้นสวมหมวกทรงแขกมีผ้าพันแข้งถลันเข้ามามันเป็นความขาดเขลาของสายตำรวจที่เป็นชาวมาลายูที่เข้าไม่ถึงเหตุการณ์ในทันทีทันควันอาจเป็นเพราะเหล้าและอาจเป็นเพราะความง่วงเหงาหาวนอนและอาจเป็นเพราะเขาชะล่าใจและทิ้งหน้าที่ไปบุคคลเหล่านั้นที่ทางการส่งมาเลยปล่อยให้หมอทาเคดะและนักมวยปล้ำชาวฮกเกี้ยนหลุดขึ้นมาจนได้ แต่เป็นเพราะบ่อยที่นำโซดานำน้ำขึ้นมาให้ขวัญชัยสุริยานั่นเองเกิดความสงสัยและอาศัยที่ได้รู้จักสายลับที่เข้ามาป้วนเปี้ยนตั้งแต่ตอนหัวค่ำดีว่าใครมาจากไหนหลังจากนำสิ่งของมาให้ขวัญชัยสุริยาเขาก็ร่อนออกไปซอกซอนหาสายลับเพื่อแจ้งถึงภาวะการที่เขาสงสัยว่าไม่ค่อยจะเข้าที กว่าจะพบและกว่าจะนำตำรวจมาคุมเชิงคอยท่าอยู่ข้างล่างเหตุร้ายก็อุบัติขึ้นแล้วบุคคลเหล่านั้นจึงได้แต่นำศพนักมวยปล้ำที่สวาปามแข้งของอดีตนายร้อยตำรวจเอกขวัญชัยสุริยาดับจิตไป อาศัยที่วงการเจ้าหน้าที่ตำรวจสหพันธรัฐมาลายูทราบความตื้นลึกหนาบางทั้งปวงเป็นการภายในเรียบร้อยแล้วฮกเกี้ยนผู้คางยุบไปก็ตายเปล่าด้วยข้อหาว่าบุกรุกขึ้นไปทำร้ายร่างกายภายในสถานที่ส่วนบุคคลคือภายในห้องเช่าของโรงแรมในยามวิกาล นายร้อยตำรวจเอกขวัญชัยสุริยาไม่ได้เอ่ยนามของนายแพทย์ทาเคดะให้เป็นที่ทราบของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาลายูซึ่งรู้ว่าหากทำเช่นนั้นเขาไม่มีทางจะทำให้ทาเคดะกลายเป็นสื่อสัมพันธ์นำไปสู่อาณาจักรอันเร้นลับเพื่อสังหารหยวนเต้แห่งภูตเหลืองให้สิ้นซากจากกรุงเทพได้เขาเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากสวาปามขวดบูบอนทั้งขวดเข้าไปคงทำให้ทาเคดะต้องเสียเวลารักษาบาดแผลหลายวันเหตุการณ์ทางด้านมาลายูคงดำเนินต่อไปอย่างเนิ่นนานทาเคดะคงไม่เร่งร้อนไปกรุงเทพทั้งที่ปากและจมูกอาจเป็นบาดแผลใหญ่ได้ ถ้าเหล้าขวดนั้นไม่ได้ผ่านหน้าและสังหารแว่นตาอันหนาเทอะทะของทาเคดะเสียก่อนในยามฉุกละหุกอย่างเป็นบ้าเป็นหลังวินาทีทองนั่นเองจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าเหตุการณ์ไปอีกรูปหนึ่ง ขวัญชัยสุริยาอาจถูกดับจิตในทันทีทันใดด้วยเล่ห์กลและความสามารถของศัลยแพทย์ผู้นั้นก่อนที่นักมวยปล้ำจะหักกระดูกเขาให้เหลวแหลกลงรูปร่างลักษณะทาเคดะที่ขวัญชัยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเป็นรูปพรรณที่ทุกฝ่ายต้องพลิกแผ่นดินค้นการยิงที่เกิดขึ้นข้างล่างขณะขวัญชัยสวนแข้งให้คางของนักมวยปล้ำฮกเกี้ยนแหลกเหลวไปนั้นเป็นการต่อสู้ที่นายแพทย์ผู้นั้นประเดิมเริ่มต้นก่อนเพื่อสกัดกั้นการติดตามของเจ้าหน้าที่ภายหลังที่เขาได้ลงไปในลานมืดตอนหลังเมโทรโปล เขาหายไปทางนั้นตำรวจมาลายูยิงสกัดอย่างตื่นเต้นเกินไปทาเคดะผู้กระเซาะกระเซิงจึงหลุดไปได้ ตอนดึกของคืนวันเดียวกันเจ้าหน้าที่เกือบทุกฝ่ายเข้าประชุมหารือกันอย่างเคร่งเครียดรายงานจากฝ่ายท้องที่และหน่วยสืบราชการลับยืนยันว่าบ้านที่ปลายถนนกีฬาไวได้ถูกเฝ้ามองอย่างใกล้ชิด ทันทีนั้นขวัญชัยสุริยามีความเห็นว่าควรเข้าจู่โจมจับกุมได้แล้วเพื่อความปลอดภัยของโลตัสก่อนอรุณเบิกฟ้ากำลังตำรวจมาลายูภายใต้การควบคุมของนายตำรวจอังกฤษก็เข้าจู่โจมจับกุมทุกคนในบ้านไว้ได้หมด ไม่มีการต่อสู้ถึงเลือดถึงเนื้อเลยเพราะเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างรัดกุมและชาวมาลายูร้ายทั้งหลายย่อมทราบดีถึงภาวะการอันตึงเครียดในสมัยหนึ่งที่ทางการดำเนินการปราบปรามคอมมิวนิสต์ถึงขั้นรุนแรงต่างจึงยังมีอุปทานว่าถ้าขัดขืนก็ถูกยิงตายเปล่า ไม่ปรากฏว่ามีโลตัสอยู่ในจำนวนนี้ด้วยไม่มีนายแพทย์ทาเคดะไม่มีแม่มดแห่งไฮฟองและไม่มีหลุยส์มาลาแต่ก็มีหลักฐานที่ตำรวจพากันสบายใจที่พ้นจากข้อที่ว่าการเข้าจู่โจมโดยไม่มีหลักฐานการกระทำผิดเพราะมีแม่พิมพ์ธนบัตรปลอมมีธนบัตรปลอมเป็นเงินไทยจำนวนมากรวมทั้งทองคำแท่งถึง120แท่ง นายตำรวจสหพันธรัฐมาลายูได้ใช้ความรอบคอบตรวจตราสถานที่กระทั่งแน่ใจว่าหนูตัวเดียวก็หนีหลุดหรือหลบซ่อนไม่ได้ไม่มีห้องใต้ดินนอกจากการค้นพบห้องลับที่เต็มไปด้วยเครื่องรับส่งวิทยุแรงสูงนอกจากนั้นก็คือรหัสการใช้สัญญาณทางทะเลแบบที่ละม้ายคล้ายคลึงกับรหัสแบบที่ใช้กันระหว่างหน่วยกอริลลาซึ่งต่อมาในตอนสายวันรุ่งขึ้นผู้เชี่ยวชาญทางการอ่านรหัสเหล่านี้ได้มอบสำเนาและวิธีการอ่านให้แก่ขวัญชัยสุริยา1ชุด ชุดซึ่งใช้อ่านได้จากการใช้เสียงและแสงซึ่งหมายถึงไฟสัญญาณและเสียงที่ตอบรับทางวิทยุทั้งบกและเรือมีรหัสตกค้างโดยไม่ได้แปลอยู่ 2-3 ฉบับผู้ชำนาญการด้านนี้ซึ่งเป็นชาวอังกฤษบอกแก่เขาว่า มีเหตุผลที่เชื่อถือได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่าได้มีการติดต่อทางทะเลแต่เราไม่ทราบว่าจากสถานีวิทยุลับแห่งนี้ติดต่อกับสถานีใดและน่าเชื่อต่อไปได้ว่าสถานีที่มีการติดต่ออย่างใกล้ชิดอยู่ในเรือลำหนึ่งซึ่งในรหัสนี้เรียกว่า SS 11 PS และ SS นั้นสงสัยว่าเป็นชื่อนำของเรือลำใดลำหนึ่งเพราะมีชื่อเรือโดยสารหลายลำซึ่งบัดนี้ยังใช้ตัวอักษรทั้งสองเป็นชื่อนำหน้าอย่างเช่น SS Keda เป็นเรือน้ำมันคลังลำใหญ่เลยหลังจากที่ลำเก่าได้ล่มลงใกล้อ่าวไทยเมื่อหลายปีมาก่อน ทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเรืออีกแล้วขวัญชัยพูดอย่างหนักใจเพราะเรื่องนี้ดูเหมือนจะยุ่งยากมากขึ้นปรากฏว่าบุคคลที่เราต้องการได้หายตัวไปอย่างลึกลับเราเชื่อกันได้ว่าบุคคลเหล่านี้อาจอยู่ในเรือลำใดลำหนึ่งนอกจากนี้บนแผ่นป้ายกระดานดำบนเรือเราพบตัวอักษร C และเครื่องหมายการรับ 4 จุด PS สงสัยว่าจะมีการเรียกหรือรับฟังจากสถานีส่งตามที่ว่านี้เวลาใกล้รุ่งสว่างถ้าเป็นเช่นนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในห้องของคุณอาจถูกรายงานไปยังสถานีรับหรือส่งเรียบร้อยแล้วรวมความว่างานคราวนี้เราได้เพียงชิลลิ่งเดียวแต่เสียหายหลายล้านปอนด์ ทุกคนในที่นั้นพากันโคลงหัวด้วยความท้อแท้ แต่ว่ายังไม่สายเกินไปศุลการักษ์ของเราทุกหน่วยได้รับคำสั่งด่วนแล้วให้มีการตรวจเรือทุกลำที่จะออกจากท่าด้วยความพินิจพิเคราะห์เป็นพิเศษและอย่างไรต่อไป บนเส้นทางหลวงทุกสายที่ใช้เดินทางโดยรถยนต์และยานพาหนะอื่นก็จะมีการตรวจตราอย่างละเอียดถี่ถ้วนขบวนรถธรรมดาและคันรถด่วนสายที่เชื่อมเส้นทางกับรถด่วนของไทยมีเจ้าหน้าที่ตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนเรือทุกลำยังไม่อนุญาตให้ออกจากท่าได้เว้นเสียแต่ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษจะทำการตรวจตราอย่างเรียบร้อยแล้วและในตอนสายวันนี้เราก็ได้รับรายงานจากฝ่ายท่าเรือและศุลการักษ์กองตรวจคนเข้าเมืองและเอเจนต์เรือทุกแห่งที่ต้องแจ้งถึงกำหนดเรือเข้าเรือออกตลอดสัปดาห์นอกจากนั้นบนเรือข้ามฟากจากปีนังไปบัตเตอร์เวิร์ธก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่คุณคิดว่ามันจะรอดพ้นเราไปได้เลยผมก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรได้เว้นแต่จะบอกว่าบุคคลเหล่านี้ถ้าหากทางการมาลายูรวบตัวไว้ได้ภัยที่จะเกิดขึ้นก็จะลดน้อยลงตามลำดับความหวั่นไหวที่จะได้รับจากการสมทบฝ่ายจลาจลในสหพันธรัฐมาลายูก็แทบไม่มีทุกอย่างขึ้นอยู่กับความรอบคอบของฝ่ายท่านเราเชื่อจากรายงานหลายกระแสที่ได้รับอยู่เสมอเป็นนิจแม้จนบัดนี้เราก็รู้จักภูตเหลืองดีทุกวันนี้หน่วยพิเศษต่างๆของเราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะให้ถิ่นฐานนี้เป็นป่าช้าของภูตเหลืองให้ได้ขอให้เราหวังใจว่าคุณคงไม่มีความเร่งด่วนอันใดเรียกร้องคุณไปเสียจากที่นี่ในระยะเวลาอันเร็วนักเราอยากได้คุณช่วยงาน ขวัญชัยสุริยาเมื่อได้ยินถ้อยคำเช่นนั้นก็ตอบว่าผมจะพยายามจะให้ความร่วมมือหากได้รับความไว้วางใจเพียงพอ สีหน้าของทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมแสดงให้เห็นชัดว่าถ้อยคำของเขาเป็นที่พอใจอย่างยิ่ง ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของความหนักใจเมื่อนึกถึงภาวะอันคับแค้นและอยู่ในที่ลำบากของโลตัสความตายของฮกเกี้ยนหัวหลินไม่ใช่สิ่งมีค่าอันใดเลยแม้ว่าหนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้นจะประโคมข่าวที่เขียนถึงกรณีที่มีบุคคลบุกเข้ามาทำร้ายคนในโรงแรมลงข้อความยืดยาวถึงการต่อสู้ของนักมวยปล้ำคนหนึ่งกับอดีตนายตำรวจไทยซึ่งข่าวเขาถูกถ่ายทอดจากสำนักข่าวต่างประเทศในประเทศไทยทั้ง UP AP รวมทั้งสำนักข่าวจีนและสำนักสื่อข่าวพิเศษว่าเป็นบุคคลคนเดียวที่ทำการต่อต้านและสามารถชะงักความเคลื่อนไหวของภูตเหลืองได้อย่างฉมังนัก โฆษกของฝ่ายตำรวจพยายามปกปิดไม่ให้เป็นที่เข้าใจกันว่าการปะทะกันถึงตายเมื่อคืนที่แล้วมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูตเหลืองจึงเป็นที่เข้าใจกันว่าเขาเป็นผู้ถูกโจรกรรมแบบธรรมดารายหนึ่งและไม่มีใครเอ่ยถึงนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นซึ่งฝ่ายเทศบาลและหน่วยต่างประเทศกำลังค้นหาทะเบียนชาวญี่ปุ่นตั้งแต่ก่อนสงครามในสมัยสงครามและบุคคลที่มีเชื้อชาติญี่ปุ่นที่ได้รับการแปลงสัญชาติเป็นชาติใดชาติหนึ่งโดยมีพื้นเพเดิมเป็นชาวอาทิตย์อุทัย สถานการณ์ทุกด้านดูเหมือนทวีความเคร่งเครียดขึ้นแต่ก็มีเหตุผลพอเชื่อถือได้ว่าทางกรุงเทพคงเบาบางลงเมื่อแน่นอนแล้วว่าขณะนี้หลุยส์มาร่ายังอยู่ในดินแดนอันไกลจากกรุงเทพอย่างน้อยก็เป็นพันกิโลเมตร สมมติว่าหลุยส์มาร่าก็ดีโลตัสก็ดีจะหลบมุมผ่านด่านทุกด่านของมาลายูไม่ว่าทางด้านกาลันตันหรือด้านด่านสะเดาคนเหล่านี้คงหลบไม่พ้นเพราะว่าเหยี่ยวร้ายของตำรวจไทยทุกหน่วยเจ้าหน้าที่ได้รอรับการเดินทางของคนเหล่านี้ตั้งแต่สถานีการบินที่ดอนเมืองภูเก็ตดะไปถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกด้านสถานีรถไฟและส่วนปลีกย่อยคือเส้นทางเดินในป่าหรือเส้นทางธรรมชาติซึ่งตกในการอารักขาของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้ประสานกับตำรวจมาลายูอย่างเข้มแข็งแล้ว ขณะนี้โลตัสอยู่ในสภาพไหนความหนักใจและความเป็นห่วงเป็นใยเหล่านี้สลัดไปไม่พ้นแม้ว่าจะมีเหตุผลเพียงพอเชื่อได้ว่าภูตเหลืองคนใดก็ตามยังไม่มีทางแตะต้องโลตัสให้เป็นผุยผงลงไปได้ก็ตามอะไรที่ทำให้แม่มดแห่งไฮฟองรูปสวยและลุยส์มาร่าบุกบันมาถึงปีนังมันจะเป็นความจริงหรือไม่ว่าขณะนี้โลตัสได้ออกเดินทางไปยังที่ใดที่หนึ่งที่ศัลยแพทย์ทาเคดะบอกว่ามันอาจเป็นที่หนึ่งที่ใดมาดูกายากัวลาลัมเปอร์อีโปหรือที่หนึ่งที่ใดบนพื้นแผ่นดินอันเต็มไปด้วยป่าหรือเป็นท่าเรือที่ขึ้นถ่ายสินค้าที่พอร์ตเวสเทิร์นแฮมและยังมีเส้นทางเดินอีกเส้นหนึ่งที่คนฉลาดอย่างหมอทาเคดะก็ดีมาร่าก็ดีต้องเลือกเอาถ้าหากว่าเขารู้ว่าบัดนี้ทุกตอนทางด้านเขตแดนไทยได้ถูกสกัดด่านอย่างมีปีกก็บินไปไม่ได้ ขวัญชัยสุริยาเชื่อว่าคนเหล่านี้คงหาเส้นทางใหม่จากปีนังสู่สิงคโปร์และจากสิงคโปร์อาจจับเครื่องบินไปไซ่ง่อนและเดินทางจากภาคพื้นนั้นล่วงเข้าสู่ประเทศไทยจากทางใดทางหนึ่งซึ่งไม่ยากเย็นอะไรนักเลยในเมื่อพรมแดนไทยยาวเหยียดมีช่องทางมากมายหลายทางที่จะหลุดลอดเข้าเมืองไทยได้ SS11 PS คืออะไร ปีนังเล็กเท่ากระแบะมือเดียวแต่มันก็เป็นเกาะที่มากไปด้วยเรือน้อยเรือใหญ่แม้ SS จะเป็นชื่อนำของเรือหรือมันมีความหมายถึงเรือก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือใหญ่มันอาจจะเป็นเรือเล็กๆขนาดไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยตันพอจะวางเครื่องรับส่งได้อย่างเต็มที่เต็มทางของมันเรือลำนี้อาจจะเคลื่อนที่ออกจากท่าเมื่อไหร่ก็ได้หรือมันอาจจอดอยู่ที่ท่าใดท่าหนึ่งในฐานะที่มันเป็นเรือประมงหรือเรือขนถ่ายสินค้าขนาดเล็กฉะนั้นที่จะไปประมาณเอาว่ามันจะเป็นเรือใหญ่ต้องไม่ถูกต้องแน่ชัดจนเกินไป ตอนบ่ายวันนั้นเองการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถึงจุดที่สามารถบังคับให้บุคคลที่ถูกจับมายอมรับสารภาพแต่มันก็คลุมเครือเกินกว่าจะแน่นอนถึงความจริงจัง เขาสารภาพว่าเป็นการติดต่อกับสถานีวิทยุในเรือลำหนึ่งจริงๆนั่นคือข้อมูลที่ฝ่ายตำรวจมาลายูได้รับเขาบอกหรือเปล่ามันเรื่องอะไรเขาบอกว่าเขาไม่มีทางจะรู้ได้เวลา 4 PM เขามีหน้าที่อย่างเดียวคือรอรับการเรียกจากสถานี SS11PS และตัวเขาเองก็ไม่ทราบเหมือนกันโค้ดลับบางรหัสมีความหมายว่าอะไรนอกจากเคาะเรียกบางทีก็ไม่ได้ยินซึ่งหมายถึงระยะของสถานีที่เรียกไกลเกินสมควรและบางคราวก็เรียกระยะใกล้ฟังชัดเจนก็พอคาดคะเนว่ามีความเคลื่อนไหวปัญหาจึงไม่มีอะไรเลยสำหรับชื่อย่อและเลขหมาย11นั้นเป็นเรือแน่เป็นสถานีเถื่อนที่ตั้งขึ้นเพื่อความเข้าใจระหว่างกันเท่านั้นเองและมีการลำเลียงอาวุธโดยเรือประมงอีกหลายแห่ง นั่นคือคำสารภาพเหรอขวัญชัยถามครับอีกฝ่ายหนึ่งตอบอาวุธอาหารกระป๋องทองคำแท่งแล้วใครเป็นผู้อำนวยการผู้จัดการให้มีการติดต่อกันเขาไม่อาจทราบได้เพราะเขาอยู่ใต้การปกครองของเจ้าของตึกเพราะว่าเมื่อมีการติดต่อกันได้แล้วเขามักถูกขับไล่ออกจากห้องรับส่งเขาเชื่อว่าคงมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความรู้ความชำนาญเรื่องนี้ติดต่อแทนรหัสที่ติดต่อกันมันใช้กันหลายแบบมันว่าบางทีมันก็ใช้รหัสมอร์สบางทีก็ใช้แบบแผนใหม่หรือบางทีเป็นรหัสลับเลยทีเดียว ท่านได้ติดตามผู้ทำการเช่าตึกหลังนั้นหรือยังค่ำวันนี้เราจะได้ตัวเขาแน่นะไม่มีอะไรแน่ไปกว่านี้อีกแล้วต่อจากนั้นจะทำอย่างไรต่อเรือทุกลำถูกตรวจค้นหากมีเรือลำใดขัดขืนหรือแล่นออกจากที่จอดโดยผิดสังเกตเรายิงทันที ขวัญชัยใจหายวูบเขาเชื่อว่าบัดนี้โรตัสมาลาและทาเคดะคงซุกตัวอยู่ในเรือลำใดลำหนึ่ง ยานเหล่านี้อาจพาคนเหล่านี้ขึ้นบกณที่ใดที่หนึ่งเพื่อเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางที่หนึ่งที่ใดบัดนี้บทบาทของเขาได้ตั้งต้นในต่างแดนแล้วมันเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความมืดมนเกือบจะว่าได้ว่าเพียงแต่เอาเขาไปปล่อยยังตอนใดตอนหนึ่งของถนนปีนังเขาก็เกือบกลับที่พักไม่ถูกแล้วขวัญชัยสุริยาอดีตนายร้อยตำรวจเอกจากเมืองไทยจึงเหมือนตกอยู่ในฐานะฝ่ายลับแตกต่างจากอีกฝ่ายหนึ่งที่แม้จะไม่จัดเจนแต่ก็มีหูมีตากว้างไกลกว่า เย็นวันนั้นเขาเกือบกลืนข้าวเย็นไม่ลงคอตอบตัวเองไม่ได้วันนี้เขาจะทนทู่ซีอยู่ต่อไปอีกทำไมเขาไม่ใช่บุคคลที่จะเดินเข้าหาเหตุการณ์เสียแล้วการมันกลับกลายเป็นว่าเขาเป็นผู้รอให้เหตุการณ์บางอย่างเดินเข้ามาหาเขาแล้วใครจะไปรู้ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะเดินมาถึงขณะที่อยู่ที่โต๊ะอาหารที่ E&O มีโทรศัพท์มาถึงเขาจากใครคนหนึ่ง นี่ขวัญชัยพูด เขากรอกเสียงห้าวลงในกระบอกเสียงทันทีพอได้ยินเสียงแสดงความตื่นเต้นของผู้ที่เรียกมาก็เย็นวาบไปทั่วสันหลัง โอ้ขวัญชัยของดิฉันเหรอคะ เป็นเสียงของโลตัส บุญของดิฉันเหลือเกินติดตามเรียกหาคุณทุกทางจนได้เธออยู่ที่ไหนทางฝ่ายเรียกมาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเสียงเอื่อยอ่อยเหมือนคนที่ได้รับความเสียใจจากความทุกข์ก้ำกลืนก็ดังออกมา ดิฉันไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้จะรุนแรงขนาดคอขาดบาดตาย คุณได้ทำลายความหวังของดิฉัน คุณได้ทำลายความเชื่อมั่นศรัทธาของดิฉันหมดสิ้นแล้ว อธิบายหน่อยได้ไหมคะขวัญชัย เหตุใดคุณทำเช่นนั้น ทำไมคุณปฏิเสธความหวังดีของหมอทาเคดะ เธอโทรศัพท์มาจากที่ไหน เขาถามพร้อมมีรอยยิ้มขึ้นเต็มใบหน้า จากที่แห่งหนึ่งไม่มีวันเสียละที่คุณจะค้นพบได้ จากที่แห่งหนึ่งซึ่งจะเป็นจุดตั้งต้นพาดิฉันห่างไกลไปจากคุณ ไม่เพียงแต่ดิฉันคนเดียวเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณอีกด้วยขวัญชัย เธอจะใจร้ายอย่างนั้นเธอหรือโลตัส เขาทำเสียงเอื่อยอ่อยเศร้าหมอง ฉันเชื่อเหลือเกิน วิญญาณดวงน้อยๆในครรภ์เธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเลือดอันบริสุทธิ์ของฉันนะ ก็คืนวันนั้นเราไม่ได้พูดกันถึงเรื่องลูกของเราหรอกเหรอคะ เสียงของอีกฝ่ายหนึ่งดูแจ่มใส แล้วหางเสียงก็ทอดลง แล้วอะไรทำให้คุณมาพูดว่าฉันจะเชื่อขึ้นมาอีก อะไรทำให้คุณปฏิเสธความหวังดีของคนที่ไปติดต่อกับคุณเสียอย่างไม่มีเยื่อใยอย่างนั้นล่ะคะ มันยากเหลือเกินโลตัสที่รัก เธอควรเห็นใจฉันบ้าง ฉันตกอยู่ในที่ลำบากมากเพียงไร แล้วคุณไม่ได้คิดบ้างเลยเหรอคะ ไม่นึกสงสารลูกเมียบ้างเลยเหรอคะ ว่าจะกระจัดพลัดพรายกันอย่างไร ไม่มีวันเห็นหน้าค่าตากัน ทารกที่เกิดมาในโลกโดยไม่ได้รับรู้ในความผิดพลาด ไม่ว่าจะดีหรือเลวร้ายเพียงไร ของพ่อแม่นั้นเขาไม่รู้หรอก เขาอาจได้รับกรรม อาจตายหรืออาจตายเสียทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้ เธอโทรมาจากไหน จากที่แห่งหนึ่ง เสียงนั้นเฉียบขาด มีใครอยู่ที่นั่นบ้างหรือเปล่า คิดเหรอครับว่าถ้ามีใครเขาจะยอมให้ดิฉันโทรศัพท์มาถึงคุณ เขาอาจเชือดคอหอยดิฉันเสียก็ได้ แต่แน่ล่ะ ดิฉันไม่ยอมทำอะไรอย่างเสี่ยงเป็นอันขาด ถ้าแม้ไม่รักคุณดิฉันยังต้องรักลูกของดิฉัน ขวัญชัยสุริยาพูดตอบออกไปด้วยซุ้มเสียงของคนฟังอีกด้านหนึ่งต้องอย่างรู้ได้ว่า เขามีความอึดอัด มีความทุกข์ร้อน โลตัส เธอจะให้ฉันทำยังไง ก่อนอื่น โลตัสพูดอย่างปลอบประโลม ขอให้คุณนึกถึงความรัก นึกถึงดิฉัน นึกถึงลูกคนแรกและคนเดียวของคุณ ซึ่งแสนจะบริสุทธิ์ คุณก็ได้ถูกสั่งพักราชการ ซึ่งคงไม่มีหวังกลับไปอีกเหมือนคนอื่นๆเขา และถึงแม้จะกลับเข้าไป รายได้ของนายร้อยตำรวจเอกก็ไม่ช่วยฐานะดีขึ้น ซ้ำยังต้องทำงานเสี่ยงอันตรายตลอดเวลา ความดีความชอบที่แม้ว่าทำคนเดียวยังต้องถูกแบ่งสรรปันส่วนให้คนอื่นอีก ขอให้คุณคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีเสียก่อน แล้วตัดสินใจเลือกทางเดินที่เป็นของเรา ความปึกแผ่นแน่นหนา ความสุข ครอบครัว ความรัก อิสระ ทุกอย่างเป็นตัวของเราได้ตลอดเวลา คุณเข้าถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้ว คุณย่อมจะเห็นว่าข้อเสนอของหมอทาเคดะเมื่อคืนนี้เป็นเรื่องน่ารับฟัง และเรื่องอื่นๆก็ควรยุติลงได้แล้ว การตกลงกันทันที ทันทีที่คุณตกลง เมื่อนั้นดิฉันเป็นอิสระ เราจะบินจากที่นี่กลับกรุงเทพ เพื่อตัดเตรียมอะไรให้เรียบร้อยแล้วจะได้บินจากกรุงเทพไปทุกสารทิศ สุดแท้แต่คุณกับดิฉันจะว่าไปว่าที่ไหนเป็นดินแดนแห่งความผาสุกของเรา ฉันหนักใจเหลือเกิน ดิฉันเข้าใจค่ะ อุดมคติของคุณมันคัดค้านคุณไว้อย่างรุนแรง แต่อุดมคติต้องมีเหตุผลเหมือนกันนะคะขวัญชัย หล่อนเน้นเสียงเมื่อกล่าวนามเขา เอาอย่างนี้ได้ไหม เขาถอนใจใหญ่ลงไปให้ฝ่ายหนึ่งได้ยินอย่างชัดเจน มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่จะตัดสินใจง่ายๆเลยโลตัสเธอจะให้เวลาฉันตรึกตรองสัก2 วันได้ไหม จะเป็นผลดีหรอครับขวัญชัย ถึงอย่างไรการขอร้องเพียงวันสองวันฉันคิดว่าเธอคงเข้าใจดีความรักกำลังเป็นต่อนะฉันจะติดต่อเธอได้ที่ไหนดิฉันจะโทรศัพท์มาหาคุณเองเธอจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันอยู่ที่ไหนถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ 2 ทุ่มตรงรอรับโทรศัพท์ที่เมโทรโพลหรือว่าคุณพักที่ ENO ฉันอยากพักที่นี่โอ้น่ากลัวเหลือเกินเสียงพึมพำแล้วฉับพลันเขาก็ได้ยินเสียงวางหูโทรศัพท์เขาได้คู่คิดที่มีมันสมองเป็นเลิศยังหาใดมาเปรียบอีกได้ยากนักขวัญชัยทวีความเชื่อมั่นว่าโลตัสของเขายังอยู่ในที่ปลอดภัยและยังมีโอกาสดำเนินบทบาทเล่นกลกับวายร้ายภูตเหลืองอีกต่อไปอย่างเยือกเย็นซ้ำมีทีท่าว่าถือไพ่เหนือกว่าเสียด้วยซ้ำไม่มีเหตุผลอะไรจะทำให้เขาคลางแคลงใจว่าหล่อนเกิดเปลี่ยนใจหรือว่าโทรศัพท์มาถึงเขาในขณะอยู่คนเดียวมันต้องมีภูตเหลืองอย่างน้อยหนึ่งคนควบคุมอยู่และถ้อยคำโต้ตอบของเขาต้องถูกเก็บโดยเครื่องบันทึกเสียงโดยไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่คำเดียวความปลอดภัยของเขาซึ่งเป็นผลตรงกันข้ามกับอีกฝ่ายหนึ่งศัลยแพทย์ทาเคดะเกือบไปไม่รอดและปล่อยให้ลูกน้องคางหักเป็นการสะเดาะเคราะห์คงทำให้โลตัสมีความสำราญบานใจอยู่มากพอใช้ สัญญาณลับมุมกระดาษยังใช้ได้ต่อไปฉะนั้นการที่หล่อนติดต่อทางโทรศัพท์แม้ว่าในชั้นแรกจะอึดอัดอยู่บ้างตามวิสัยคนต้องระแวงระวังก็เป็นเรื่องธรรมดาหล่อนต้องอ่านไหวพริบความฉลาดอันทัดเทียมกันหรือเหนือกว่าว่าภูตเหลืองในบางคราวคงเบาใจได้ว่าถ้อยคำของหล่อนไม่ทำให้เขาเข้าใจผิดและต้องอย่างรู้เอาเองว่าอีกฝ่ายหนึ่งตกอยู่ในที่บังคับและเป็นสิ่งเป็นไปได้อย่างไม่ต้องสงสัยเขาพอเดาเหตุการณ์ทั้งหลายออกนับตั้งแต่ศัลยแพทย์ทาเคดะเข้ามาพบเขาว่าโลตัสเสียที่หลุยส์มาล่าแล้วตามธรรมดาหล่อนเป็นคนมีความรอบคอบแต่นั่นแหละคนฉลาดสักเพียงไรก็ตามบางคราวอาจขาดตกบกพร่องหรือเกิดความเข่าขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้อย่างไรก็ตามโลตัสต้องช่วยตัวเองอย่างสุดเหวี่ยงที่จะเป็นความเข้าใจอันถูกต้องหรือข้อเคลือบแฝงที่ใกล้ความจริงให้เหมือนความจริงหรือผิดความจริงมากสุดและฉวยโอกาสอันเนื่องมาแต่ความผิดพลาดของตนก่อประโยชน์ขึ้นคือการสามารถส่งศัลยแพทย์ญี่ปุ่นเลือดเกาหลีผู้กำชีวิตยวนเต้ไว้ในอุ้งมือมาให้เขาเห็นโฉมหน้าเพื่อเขาจะได้ดำเนินการต่อไปได้สะดวก โทรศัพท์ซึ่งเรียกมาจากโลตัสให้ความกระจ่างแก่เขายังแจ่มแจ้งอีกประการหนึ่งในข้อที่ว่าข้ออำพรางของโลตัสยังใช้การได้อยู่หลุยส์มาล่าหรือใครก็ตามยังมีอุปทานเหนียวแน่นว่าหล่อนเป็นที่รักของเขาซึ่งก็เป็นความจริงแต่ไม่ใช่เป็นรักที่จะฉุดกระชากลากถูเขาลงสู่วงการมหาอุบาทไม่ว่าจะด้วยกลวิธีใดก็ตามหลุยส์มาล่ายังเดินไพ่แต้มต่ำของเขาต่อไปขณะเดียวกันเขาผู้อยู่ต่างแดนก็ยังกระเสือกกระสนคำทางไม่แตกต่างกับคนตาบอดที่ต้องอาศัยจมูกและตาคนอื่นสมองเดียวมือสองข้างเขาเกือบเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรเอาเสียเลย